สวัสดีครับอยู่กับพี่ cameraman นะครับตากล้องเล่นเกมหรือพี่นัทนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับเกม All Star Tower Defense วันนี้พี่จะมารีวิวตัวใหม่นะครับเจ้า ASUNA จาก Sword Art Online นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น dungeon ใหม่ที่มานะครับผม ก็ไม่ยากครับผมพี่ใช้แค่จีนอสคาคาชิ โซโตะแล้วก็บูรุมานะครับส่วนอีก2คนพี่ไม่รู้ว่าเขาเอาตัวอะไรมาบ้างนะแต่ก็ผ่านมาได้นะครับผม อันนี้จะเป็นการรีวิว ASUNA นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการลงแรกก็จะอยู่ที่600นะครับผม damage 550 ระยะอยู่ที่20นะครับโจมตี4วินาที น่าจะโจมตี4วินาทีจนอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ ASUNA Sword Art Online หรือ Dungeon Queen นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้เราก็รอตังสักครู่นะครับรอตังสักครู่ มันก็ช่าง นานซะเหลือเกินนะเราตัดไปเลยดีกว่านะ ขั้น 2 ก็จะอยู่ที่540ครับพออัปเกรดก็จะเป็น damage 1,298 นะครับระยะอยู่ที่20โจมตีทุก4วิเท่าเดิมนะครับ skill ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเราไปดูขั้นต่อไปกันเลยครับ ขั้นนี้นะครับค่าอัปเกรดอยู่ที่ 1,140 นะครับ damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 2,673 นะครับระยะ20โจมตีทุก4วินาทีนะครับเป็นการแทงดาบเข้าไปรัวๆด้านหน้านะครับผม เป็นรูปทรงกลวยระยะก็เท่าที่เห็นเลยครับผมไม่กว้างมาก ก็เป็นตัวดีนะครับต้นเกมเพราะว่าโจมตีไวมากครับไม่มีตัวหลุดแน่นอนสำหรับต้นเกมนะครับเราไปดูอัปเกรดขั้นต่อไปกันครับ ขั้นต่อไปครับค่าอัปเกรดอยู่ที่ 1,800 นะครับ damage มาเป็น 4,158 ระยะเท่าเดิมนะครับ20โจมตีทุก4วินาที การโจมตีก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังโจมตีไวเหมือนเดิมเหมาะกับการเล่นต้นเกมมากๆครับ ต้นเกมที่ว่าก็ประมาณ wave ถ้าลงธรรมดาก็ได้ถึงประมาณ wave 20-30 เลยครับแต่ถ้าลง Extreme น่าจะดึงไว้ได้ที่ประมาณ wave 10 นะครับผมสำหรับเจ้า ASUNA ตัวนี้นะครับผม โอเคเราไปดูอัปเกรดขั้นต่อไปกันครับอัปเกรดขั้นต่อไปก็จะอยู่ที่ 1,680 นะครับ damage ก็จะมาเป็น 6,083 ระยะเท่าเดิมการโจมตีก็เท่าเดิมครับทุก4วินาที การโจมตีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย damage เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับขั้นต่อไปการอัปเกรดจะอยู่ที่ 1,800 นะครับ การโจมตีเปลี่ยนไปกดอัปเกรดก็จะเป็น 7,733 เป็นการโจมตีที่เพิ่มระยะขึ้นมากเลยนะครับเป็น 70 นะครับจาก 20 เป็น 70 เพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับและโจมตี 4 วินาทีเท่าเดิม ก็โจมตีไวอยู่นะครับผมอันนี้เป็นเลเวล1นะครับ ASUNA ของพี่นัทเป็นแค่เลเวล1นะครับผม โอเคเราไปดูอัปเกรดขั้นต่อไปกัน damage ก็จะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับการอัปเกรดขั้นต่อไปก็จะอยู่ที่ 1,800 นะครับเป็นการโจมตี ปกติเลยเหมือนเป็นการเลยนะฟันด้วยความเร็วใช่ไหม 1,800 damage ก็จะมาเป็น 9,383 ครับผมเป็นการฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตาม skill ที่เห็นเลยครับผม ฟันไปอย่างรวดเร็วครับผม damage ก็โอเคพอใช้ได้ครับ การอัปเกรดก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับผม เป็นการช่วยต้นเกมได้ดีเลยครับสำหรับเจ้า ASUNA ตัวนี้นะครับ ไปดูอัปเกรดขั้นต่อไปกัน สำหรับขั้นต่อไปนะครับ ค่าอัปเกรดจะอยู่ที่ 3,600 นะครับ damage เพิ่มมาเป็น 13,233 เป็นการอัปเกรดที่ max แล้วอัปเกรดขั้นที่ 7 นะครับ โจมตี 4 วินาทีเหมือนเดิมระยะ 70 นะครับ ก็เป็นการโจมตีความเร็วเหมือนกัน ก็น่าจะมาเป็นตัวสะสมนะครับ ก็ไม่น่าจะได้ใช้กันนะครับสำหรับเจ้า ASUNA จาก Sword Art Online นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ cameraman กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ โชคดีครับผม